ตะกรุดของท่านจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของหมู่ลูกศิษย์นะครับ
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำตะกรุดของหลวงพ่อสมภพเตชะปุญโญ หรือว่าหลวงพ่อสาลีโขมาฝากเพื่อนๆนะครับ หลวงพ่อสาลีโขเนี่ย ได้สร้างตะกรุดเอาไว้อยู่ แปดชนิดนะครับ แต่ละชนิดของท่านเนี่ยเป็นที่เสาะแสวงหาของในหมู่ลูกศิษย์นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอในท้องตลาดเลยนะครับ ผมก็ เก็บมา นานพอสมควรนะครับ เก็บทีละดอกสองดอกมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันนี้ผมก็เลยอยากจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆดู ตะกรุดของท่านนะครับ ท่านจะพิถีพิถันมากๆนะครับ ท่านจะไม่นอกครูท่านเลย ตั้งแต่การจานนะครับ การจานเนี่ย ลายมือของ หลวงพ่อสาลีโขนะครับ จะลายมือสวยมากนะครับ จะเส้นหนักแน่น สวยงามเป็นจังหวะจะโขนนะครับ พอท่านจานเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็จะเรียกสูตรนะครับ พอเรียกพระสูตรสมบูรณ์แล้วเนี่ย ท่านก็ จะมาทำการม้วนนะครับ หลังจากที่ท่านทำการม้วนนะก็ จะนำตะกรุด ที่เรียกสูตรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ม้วนเสร็จแล้วเนี่ย มาถัก เชือกที่ถักนะครับเขาเรียกว่าด้ายถม ด้ายถมนี่ก็คือด้ายที่คุกลักมาก่อนที่จะถักนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอถักนะครับ พอถัก เสร็จปั๊บเนี่ยก็ จะนำผงยาวิเศษนะครับ มาพอกลงบนตะกรุดนะครับ จะทอกจะพอกลงบนตะกรุด ผงยาวิเศษที่ผมพูดถึงนะครับ ก็จะจะประมาณว่ามีผงปัทมังนะครับ แล้วก็ผงวิเศษต่างๆ แล้วก็ว่านนะครับ ว่านที่ ท่านปลูกเอาไว้เพื่อทำวัตถุมงคลโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะลดด้วยน้ำมนต์นะครับ พอหลังจากนั้นก็จะเอาว่านนะครับ มา ทำเป็นผงนะครับ ทั้งว่านแล้วก็ ผงวิเศษผงปัทมัง แล้วก็เครื่องหอม นะครับ ทั้งเก้าชนิดเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ก็จะนำมาพอก นะครับ บนตะกรุดนี้ นำมาพอกบนตะกรุดนี้นะครับ พอแห้งแล้วก็จะทาลัก ซ้ำลงไปอีกทีหนึ่ง พอลักแห้งก็จะปิดทองนะครับอย่างนี้เรียกว่าปิดทองนะครับก็จะปิดทองสมโพธิ พอเสร็จจากปิดทองสมโพธิแล้วเนี่ย จึงจะนำตะกรุดที่ท่านทำสำเร็จแล้วนะครับ ไปทำพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าการทำตะกรุดของท่านเนี่ยพิถีพิถันมาก ทุกขั้นตอน ใช้เวลามากนะครับ กว่าจะออกมาอย่างที่เราเห็น ตะกรุดของท่านจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของหมู่ลูกศิษย์นะครับ ท่านเนี่ยได้ทำตะกรุดเอาไว้ทั้งหมด แปด แปดชนิดนะครับ ชนิดแรกเนี่ย คืออันนี้นะครับชนิดแรก ชนิดแรกนะครับเรียกว่าตะกรุดโทนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แกนไหนนี้นะครับเนี่ยแกนไหนนี้ แกนไหนนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง ความยาวนะครับ ความยาวของ ตะกรุดโทนสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจะยาวแค่หกนิ้วนะครับเนี่ยจะความยาวหกนิ้ว แล้วก็จะ มีปิดทองสมโพธิเนี่ยตรงกลาง นะครับ จะปิดทองสมโพธิตรงกลางแค่จุดเดียวนะครับ ตะกรุดดอกนี้สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ สมัยก่อนนะครับตามตำราเขาบอกว่า ตะกรุดนี้ตีค่าเอาไว้แสนตำลึงทองนะครับ หายากมากๆ นะครับสมบูรณ์แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า ตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็ดอกที่สองก็คือดอกนี้ ดอกนี้นะครับเรียกว่า ตะกรุดโทนมหาระงับนะครับ ตะกรุดโทนมหาระงับ ไส้นะครับก็เป็นทองแดงแบบนี้ จะปิดทองสมโพธิสองเปาะนะครับนะสองเปาะ ความยาวของตะกรุดเนี่ยจะยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตะกรุดดอกนี้นะครับอานุภาพของตะกรุดดอกนี้ตามตำรานะครับตามโบราณที่มีการบันทึกเอาไว้ บอกว่า ดีในทางระงับเหตุเพศภัยนะครับ ทุกเรื่องเลยระงับเหตุเพศภัยทุกเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะนำตะกรุดดอกนี้ ไปทำน้ำมนต์นะครับ แล้วถ้าได้ดื่มกินแล้วเนี่ยก็จะไม่พบกับความยากจนเลยตามตำราตามโบราณที่บันทึกเอาไว้นะครับ ทีนี้ก็จะมาดูตะกรุดดอกที่สาม ตะกรุดดอกที่สามนะครับคือตะกรุด มหาจักรพรรดิธิราช ตะกรุดมหาจักรพรรดิธิราชจะปิดทองแค่เปาะเดียวนะครับ นะครับจะปิดทองแค่เปาะเดียว จะปิดทองเปาะเดียวเนี่ยเหมือนกับ ตะกรุดพระนเรศวรแต่ว่าขนาด นะครับเนี่ยขนาด ของมหาจักรพรรดิธิราชเนี่ย จะมีความยาวสี่นิ้ว นะครับ จะมีความยาวสี่นิ้วถ้าพระนเรศวรเนี่ยจะยาวหกนิ้ว นะครับจะต่างกัน แต่มีลักษณะคล้ายกันนะครับคือทองสมโพธิแค่เปาะเดียว ตะกรุดดอกนี้สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ สร้างไว้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตามตำรานะครับเขาบอกเอาไว้ว่า ถ้ามีตะกรุดดอกนี้เนี่ย จะไม่ตกต่ำจากยศถาบรรดาศักดิ์นะครับจึงทำให้ตะกรุดดอกนี้อยู่ในมือของข้าราชการนะครับ ข้าราชการ จะชอบใช้ตะกรุดดอกนี้มากนะครับ ความเรียบร้อยนะครับของท่านจะพิถีพิถันมากนะครับทีนี้เราก็มาดูดอกที่สี่กัน ดอกที่สี่นะครับ เรียกว่าตะกรุด หัวใจอริยสัจโสรสมงคลนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกัน ครับนี่เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกัน ดอกนี้นะครับจะปิดทองดอกนี้นะครับจะปิดทองสมโพธิทั้งดอกนะครับ สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตะกรุดดอกนี้นะครับมีไว้ป้องกันอุปัตวเหตุทั้งหลายนะครับทั้งปวงเลย แล้วก็จะเกิดโชคลาภด้วย ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เป็นตะกรุดมหาวิเศษเลยจะเหมาะกับพ่อค้านะครับ พ่อค้านะครับจะเหมาะกับพ่อค้าอะไรแบบนี้ ทีนี้ก็จะดูถึงตะกรุดดอกที่ห้านะครับ ตะกรุดดอกที่ห้าเนี่ยเรียกว่าตะกรุดหัวใจบุรุษแปดจำพวกนะครับ ดอกนี้จะแตกต่างจากตะกรุดที่ผม ได้กล่าวมานะครับคือว่า เป็นแผ่นตะกัวนะครับ เป็นแผ่นตะกัว ความยาวเนี่ยสองนิ้วครึ่ง จะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อตะกัวเนี่ยแผ่นตะกัวเนี่ย จะมีอยู่สองแผ่นนะครับเป็นแผ่นตัวผู้กับแผ่นตัวเมีย แผ่นตัวผู้เนี่ยก็จะม้วนทับแผ่นตัวเมียนะครับ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งไม่เหมือนกับตะกรุดที่ผมได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นนะครับ ดอกนี้จะเป็นดอกเปลือยนะครับไม่มีถัก ใครมีไว้ครอบครองนะครับก็เจริญรุ่งเรือง ตามโบราณนะครับเขาบอกว่าถ้าฝังเอาไว้นะครับในเลือกสวนไร่นา ก็จะทำให้ มีผล ของเลือกสวนไร่นาดีมากนะครับแต่ถ้าฝังเอาไว้ที่พระพุทธรูปชำรุดแตกหักเนี่ย ก็จะมีคนมาซ่อมแซมนะครับ ถ้าฝังไว้ในป่า ป่าก็จะเป็นบ้าน นะครับสรุปคือว่า ตะกรุดดอกนี้ใครมีไว้ครอบครองเนี่ยก็จะทำให้เป็นที่รักของ บุคคลทั่วไปนะครับ หายากนะครับตะกรุดดอกนี้ถือว่าหายากมาก ดอกอื่นๆยังพอได้นะครับดอกนี้ถือว่าหายาก ทีนี้เราก็มาดูนะครับดอกนี้ดอกนี้นะครับคือดอกที่เจ็ด เรียกว่าตะกรุดหัวใจพระวิพัฒน์สิบสี่อักขระนะครับสิบสี่อักขระ ดอกนี้เนี่ยจะปิดทองสมโพธิ ทั้งดอกนะครับ ความยาว ของตะกรุดดอกนี้เนี่ย นิ้วครึ่งนะครับความยาวนิ้วครึ่ง เป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดง สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ใครมีไว้ก็จะเกิดโภคทรัพย์ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นดอกเล็กกระทัดรัด ทุกดอกนะครับท่านจะ ทำอย่างปราณีตนะครับอย่างที่ผมกล่าวมาทำอย่างปราณีต ใครมีก็ยกขึ้นมาเทียบดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ ให้ดูลักษณะนะครับ อันนี้คือดอกที่เก็บไว้ดีนะครับ เก็บไว้ดีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ยังมีกระดาษสา พันอยู่ อันนี้เป็นดอกเดิมๆนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเดิมๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ส่วนดอกที่หกนะครับคือตะกรุดอรหังสุขโตภควานะครับแล้วก็ตะกรุดดอกที่แปด เป็นตะกรุดมหาอริยมรรคนะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยซื้อได้เลยนะครับยังไม่เคยเช่าได้เลย โอกาสหน้านะครับถ้าผมมีโอกาส เช่าหาได้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆไล่ดูนะครับ ขนาดจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับนี่ จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้มหาระงับนะครับมหาระงับอันนี้นเรศวร นะครับอันนี้นเรศวร อันนี้จักรพรรดิ อันนี้บุรุษแปดจำพวก อันนี้โสรสนะครับแล้วก็อันนี้หัวใจวิพัฒน์นะครับจะมีประมาณนี้ ก็ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆศึกษากันไปนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา ใครมีก็ยกขึ้นมาเทียบนะครับ ใครมียกขึ้นมาเทียบได้เลย ก็ให้เราดูนะครับ ให้จำได้ก็ให้เราดูนะครับว่าลักษณ์ของ ตะกรุดชุดนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนสีทองนะครับที่นำมาสมโภชเนี่ยเป็นทองแท้นะครับ เป็นทองแท้ แล้วก็รู ของ ตะกรุดนะครับ ให้จำให้แม่นแล้วก็จำขนาดของเขา ยาวกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วอย่างนี้นะครับให้จำนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยพบกันคลิปหน้า โปรดติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ